พระเจ้าเราเข้ามาเพื่อแสวงหาพระองค์ เราอยากได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ เราอยากสัมผัสพระองค์ เราอยากพบพระองค์ ในเวลานี้พระเจ้าค่ะ ผู้เดียว ที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้พบ ชีวิตของเขาจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว นั่นคือพระเจ้าที่บริสุทธิ์ พระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของ ผู้คน ที่ได้พบกับพระองค์ ทรงนำชีวิต มามอบให้กับพวกเรา พระองค์ช่วยกู้ ชีวิตของเราจาก ความล้มเหลวความตาย พระองค์นำสันติสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้อง แลกด้วย สิ่งใดเลย มาให้กับเรา พระเจ้าข้าในเวลานี้ เราเข้ามาหาพระองค์พระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงรู้ว่า จิตใจของเราแต่ละคนในเวลานี้ เป็นอย่างไร พระองค์ทรงรู้ว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ และข้าพระองค์เชื่อว่า ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียว ที่พระองค์จะทรง ละเลย ในชีวิตของเรา ทุกสิ่งในชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสนพระทัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ พระองค์ปรารถนาให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง พระองค์ไม่ได้ต้องการให้เราเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเรื่อง การเงินการทอง พระองค์ปรารถนาจะอวยพรลูกๆของพระองค์ ให้มีอย่างบริบูรณ์ ไม่ขาดสิ่งดีใดๆ และทุกๆสิ่งในชีวิต พระองค์ปรารถนาที่จะให้ลูกของพระองค์นั้นมีความสุข ความบริบูรณ์ สันติสุข และความสำเร็จ พระเจ้าข้าข้าพระองค์เชื่อในแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า ข้าพระองค์จึงเข้ามาหาพระองค์ด้วย ความไว้วางใจ ข้าพระองค์รู้ว่า ไม่มีผู้ใดเลยที่จะดีเหมือนพระองค์และมีความสามารถอย่างล้นเหลือที่จะช่วยเรา แม้ข้าพระองค์มี คนที่ข้าพระองค์รักและเขาก็ปรารถนาดีกับข้าพระองค์ แต่เขาก็มีความจำกัดในชีวิต เขาไม่สามารถที่จะช่วยข้าพระองค์ได้ในทุกสิ่ง คนเหล่านั้น คือของขวัญที่พระเจ้าส่งมา ในชีวิต ของเราแต่ละคน แต่ก็ไม่ใช่คำตอบ ที่จะช่วยเราได้ในทุกอย่าง ข้าพระองค์จึงตัดสินใจว่า หัวใจของข้าพระองค์ จะหวังใจเพียงพระองค์เท่านั้น ข้าพระองค์จะคาดหวังเพียงพระองค์เท่านั้น และข้าพระองค์ก็ขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์ทรง ประทานสิ่งดีมากมาย คนดีที่อยู่ล้อมรอบเรา คนที่รักเราและปรารถนาดีต่อเรา เรามีคนแบบนั้นในชีวิตของเรา อย่างน้อยหนึ่งคนในชีวิตของเรา คนเหล่านั้น เป็นของขวัญของพระเจ้า เพราะพระองค์ไม่อยากให้เราอยู่ในโลกนี้โดดเดี่ยว พระองค์ไม่ได้ต้องการให้เราอยู่ในโลกนี้ต่อสู้กับปัญหา โดยปราศจาก เพื่อนพี่น้องหรือคนที่รัก พระเจ้าข้าเช้าวันนี้ ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ ด้วยใจขอบพระคุณ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง จัดเตรียมทุกอย่าง ขอเวลานี้ที่ เราจะได้เข้ามาใกล้พระองค์ และสัมผัสถึงความรักที่พระองค์มีต่อเรา สัมผัสว่า พระองค์รักเราอย่างไร สัมผัสถึงว่าในพระทัยของพระองค์นั้น พระองค์ทรงคิดถึงเรา แต่สิ่งที่ดี ทรงปรารถนาจะปกป้องเลี้ยงดูช่วยเหลืออวยพระพร เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลกระวายในสิ่งไหน เราฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์ได้ เราวางใจในพระองค์ได้เราเชื่อในพระองค์ได้ และเรารู้ว่าทุกสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเรา เราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นจากพระองค์ พระองค์จะเลี้ยงดูเราเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูบุตรของพระองค์ หรือเหมือนอย่างที่มนุษย์ทรงเลี้ยงดูบุตรของเขา สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราขอ เพื่อตอบสนองเนื้อหนังของเราความต้องการของเราที่ไม่ถูกต้อง คำทูลขอแบบนั้นเราอาจจะไม่ได้รับคำตอบ หรือบางสิ่ง ที่เรายังรอคอยเวลา บางสิ่งที่เรายังรอเวลา อาจจะยังไม่ถึงเวลา ที่เราจะได้รับ พระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเมตตา ขอทรงให้เราเติบโตขึ้น ในการรู้จักพระองค์ ขอทรงเมตตา ที่เราจะไม่เชื่อคำโกหก ที่มาจากผีมาร เราจะไม่มีความสัมพันธ์กับพระองค์ด้วย ความคลางแคลงใจ ความสงสัยหรือความไม่เชื่อ แต่ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพระองค์นั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เชื่อใจในพระองค์ ไว้ใจในพระองค์วางใจในพระองค์ พระเจ้าค่ะ ขอพระองค์แตะหัวใจของเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ หัวใจของเรา ใครก็ตามแต่ที่กำลังอ่อนกำลัง ใครก็ตามแต่ที่กำลังท้อใจ ขอทรงฟื้นฟูกำลังให้กับเขา เพราะความหวังเดียวที่มันจะเกิดขึ้นและเป็นจริงคือความหวังที่อยู่ในพระองค์เท่านั้น และขอทรงให้ความปรารถนาในหัวใจของเราที่จะสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเรา เราจะเลิกทูลขอสิ่งที่จะตอบสนองเนื้อหนังของเราเท่านั้น แต่เราจะขอในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราที่แท้จริงนั้นจำเริญขึ้น ทำให้ทุกส่วนในชีวิตของเรานั้นจำเริญขึ้น และก่อเกิดผลดี ต่อคนอีกมากมาย ที่จะได้รับผ่านชีวิตของเรา ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ไม่เคยมาสาย และข้าพระองค์เชื่อใน พระทัยของพระองค์ ที่ไม่เหมือนมนุษย์ มนุษย์อาจจะคิดเห็นแก่ตัว คิดถึงตนเอง แต่ไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวเลย ที่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์นี้ จะคิดถึงพระองค์ ในพระทัยของพระองค์ มีแต่ พวกเรา ในพระทัยของพระองค์ปรารถนาที่จะให้สิ่งดีกับพวกเรา ขอเวลานี้ที่ความจริงนี้จะฉายเข้ามาในหัวใจของเราอย่างบริบูรณ์ ไม่มีความสงสัยเลยในหัวใจของเราอีกต่อไป ว่าพระเจ้าจะให้สิ่งดีกับฉันหรือไม่ ไม่มีความกลัวอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราจะมีกับพระองค์อีกต่อไป ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์จะเป็นความสัมพันธ์ที่ แน่นแฟ้นที่สุด สนิทสนมมากที่สุด วางใจมากที่สุด ขอเวลานี้ที่พระวิญญาณจะเคลื่อนไหวและแตะหัวใจของเรา ข้าพระองค์ขออธิษฐานเพื่อคนที่อ่อนกำลัง คนที่กำลังมีความสงสัย ว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อเขานั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ในนามพระเยซู ขอพระวิญญาณสัมผัส หัวใจของเขาในเวลานี้ พระเจ้าไม่เคยมุสา ขอให้สิ่งนี้จะเป็นความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงในหัวใจของเขา จะทำให้เขาได้รับทุกอย่างตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ไม่ใช่เพียงแค่เขาดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสัตย์ซื่อ ดำเนินชีวิตที่ เกรงกลัวพระเจ้าเท่านั้น แต่สิ่งนั้นยังไม่เพียงพอที่เขาจะได้รับ สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ เพราะเหตุที่เราได้รับสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นั้น มาจากความเชื่อ มารพยายามเขย่าหัวใจของเราเพราะมันรู้ว่า หากเราเชื่อ การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ในเวลาที่เรากำลังรอคอย หัวใจของเราก็จดจ่ออยู่กับเวลาที่ดูเหมือนเนิ่นนาน เราไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระสัญญาและความเชื่อนั้นจริงๆ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเราขอพระวิญญาณให้กำลังกับเรา ขอพระวิญญาณชูหัวใจของเรา ขอพระองค์ช่วยเราในเช้าวันนี้ พระสัญญาของพระเจ้า ที่พระองค์ตรัสกับเรา จะเป็นจริง มันจะเกิดขึ้น เมื่อเรายังไม่ละทิ้งความเชื่อ มันจะมาถึงเรา เมื่อเราไม่ย้ายความเชื่อของเราไปที่อื่น เรายังอยู่ที่เดิม เรายังปักอยู่ที่เดิม ความเชื่อที่เรามีอยู่ในพระสัญญาของพระองค์ เราจะไม่ย้ายความเชื่อของเราไปพึ่งพาสิ่งอื่น วางใจในกำลังของตัวเองสติปัญญาของตัวเอง หรือพึ่งพามนุษย์ ขอพระวิญญาณทรงเคลื่อนไหวด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อเราเริ่มสงบลง และจิตใจของเรา ได้เข้าสู่การ พักสงบในพระเจ้า เราจะพบว่า พระองค์ยังทรงเป็นจริงเสมอ ไม่ใช่ถ้อยคำที่พูดกัน ให้ดูรีบหูน่าฟัง ไม่ใช่สิ่งที่งมงาย แต่มันจะเกิดขึ้นและเป็นจริง ข้าพระองค์เห็นบรรดาผู้ที่เชื่อ และไว้วางใจในพระองค์ ชีวิตของเขาในวันแรกที่เขาเริ่มก้าวเดินสู่ ความเชื่อในพันธสัญญาของพระองค์นั้น ผ่านมาหลายปี ชีวิตของเขา ไม่เหมือนเดิมเลยพระองค์เจ้าค่ะ ชีวิตเขาเต็มไปด้วยพระพร พระพรตกสู่ลูกหลานของเขา ลูกของเขาก็มีพระพร และชีวิตของเขา ก็ไม่ต้องอยู่ในความทุกข์โศก ความเศร้าโศกเสียใจไปอีก เขาสามารถใช้ชีวิตของเขาเพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เขาสามารถมีอิสระในหัวใจของเขา ที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงเชื่อฟังพระวจนะ เขาไม่ได้อยู่ภายใต้โซ่ตรวนหรือพันธนาการ แห่งคำสาปแช่งอีกต่อไป ข้าพระองค์ทั้งหลายก็จะเป็นเช่นนั้น และข้าพระองค์จะตั้งอนุสรณ์แห่งพระพร ข้าพระองค์จะบอกลูกหลาน ถึงความแสนดีของพระองค์ ข้าพระองค์จะโอ้อวดพระองค์ ข้าพระองค์จะ ไม่เก็บซ่อนความดีของพระองค์เอาไว้ ในที่ที่บังตาคน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน ข้าพระองค์จะทำอนุสรณ์ ว่าพระองค์ทรง ดียอดเยี่ยมกับชีวิตของข้าพระองค์ขนาดไหน และไม่เพียงเท่านี้ ข้าพระองค์จะเดินตาม พระวิญญาณของพระองค์ เมื่อพระวิญญาณของพระองค์ ทรงสถิตอยู่ ประทับอยู่ ในชีวิตของข้าพระองค์ ก็ขอให้ข้าพระองค์ถูกเปลี่ยนใหม่ โดยพระวิญญาณของพระองค์ ขอทรงสร้างข้าพระองค์ใหม่ เพื่อข้าพระองค์ จะยอมให้พระวิญญาณใช้ชีวิตใช้ร่างกายใช้เสียง ใช้คำพูด ใช้ทุกอย่างที่ข้าพระองค์มี เพื่อสำแดง พระสิริพระลักษณะ ของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์เป็นอย่างไร ข้าพระองค์ปรารถนาจะเป็นเช่นนั้น ขอทรงใช้ข้าพระองค์เถิด และผู้ที่รักพระองค์ ผู้ที่แสวงหาพระองค์ ชีวิตของเขา จะไม่เหมือนเดิมเลย ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน